อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ครับ อยู่กับจานเทืองครับนี่ เน่ สุบุรีกุ้ยเลยแหละ <laughs> น้ำมันก็ไม่มีเว้ย โอ้ยชิวๆอยู่แล้ว สบายสบาย กำลังไปกันอยู่เสียงมา อันเดียว น้ำมันกำลังไปกันอยู่ รอน้ำมันครับรอน้ำมัน นอนเล่นรอรอไปก่อน มาเลยครับจานเทือง เน่ สูบบุหรี่ได้เน่
รอน้ำมันอามถอนรอ
อะ
อามถอนรอ
เอาไอ้แล้ว
เอา
อู้เร็ว
หาหอยมุกเสียบเราเย็น
คือกินแล้ว